ครับและต่อเนื่องจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเราก็จะ ไปเสียภาษีประจำปีกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมขับอยู่เนี่ย อายุ 9 ปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถ 4 ประตู อายุ 9 ปีนะครับ แต่ต้องจ่ายค่าภาษีเท่าไหร่นะครับส่วนเอกสารมีอะไรบ้างนะครับ เอกสารที่จะต้องมีก็คือ 1 นี่คู่มือรถนะครับ นี่นะจะเป็น เล่มคู่มือรถแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีอะไรอีกที่คลิปที่แล้ว ใบตรวจสภาพ แล้วก็จะมีพรบ นั่นเอง ใบตรวจสภาพเสียไป200 บาท นะครับพรบ650นี่พรบ650นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เบเซ็ตเนี่ย จะเสียทั้งหมดกี่บาท นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูภาษีย้อนหลังของเรานะครับ5 ปีแรกนะครับ5 ปีแรกเราจะเสียอยู่ 6,896 บาทนะครับ5 ปีแรกเลยนะครับเนี่ย ครับพอเริ่มปีที่6เริ่มปีที่6ก็เสียอยู่ 6,200 ปีที่7เหลือ 5,500 ปีที่8เหลือ 4,127 บาทและปีที่9เนี่ย เสียอยู่ 3,448 บาท นะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ทั้งหมด ที่ต้องจ่ายก็จะมีพรบแล้วก็ตรวจสภาพรถเนี่ยรวมกันเป็น 4,000 นะครับ298 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ